ว่าจะแต่งหน้าออกไปข้างนอกซะหน่อย ว่าจะตั้งแต่ตอนที่แดดยังไม่ออก สักพักแดดออกก็ไปกินข้าว คิดว่าเดี๋ยวก็ออกไปข้างนอกอะไรอย่างงี้ กินข้าวเสร็จว่าจะมาแต่งตัว อ้าวฝนตก ฝนตกก็เลยเดินโตเต๋สโลสเลไป เพราะว่าฝนตกเนาะ ก็ออกไปไหนไม่ได้อยู่แล้ว ขี้เกียจออก มันออกได้แหละ มันไม่ได้ตกหนัก แต่ว่า ออกตอนแห้งๆง่ายกว่า ก็เลยไม่แต่งตัว พอนั่งไปสักพัก แดดออก แล้วตอนนี้กำลังเริ่มแต่งตัว แดดหุบ งงมากแม่ ครีมอันนี้ที่ซื้อมาจาก DM ก็ไม่รู้เหมือนกัน ยังไม่รู้ว่าดีหรือไม่ดีนะ เนื้อมันจะเป็นอย่างนี้ เนื้อเป็นเจลๆอย่างนี้ แต่ว่าปกติเราทาเราชอบลูบใส่มือสองข้างแบบนี้นะ แล้วก็เวลาออกไปข้างนอกอะ รู้สึกว่ามือมันลื่นไปหมดเลย เราเป็นคนแบบมือเหงื่อออกอยู่แล้วด้วยไง แล้วพอมีครีมอยู่ที่มืออีตัวเนี้ย ทำให้มือลื่นอะ ไม่ดีนะ ทำให้มือลื่นอะ รำคาญ ที่ลงคลิปไปเกี่ยวกับเรื่องประเด็นให้เงินพ่อแม่โห คอมเมนต์สนั่น ใจเย็นๆนะแม่ๆ แค่เล่าให้ฟังเฉยๆ โห บางคนคอมเมนต์ซะ ใจเย็นนะทุกคน คนไทยต้องใจเย็นๆ แล้วก็มีคนถามเรื่องแต่งหน้าอะไรมาเนาะ เรื่องสีตาสีลิปอะไรเงี้ย วันนั้นรู้สึกเหมือนจะใช้ กิโกะนะ ลิปอะ ถ้าจำไม่ผิดเพราะว่าช่วงหลังๆชอบใช้กิโกะ ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไม เพิ่งคือซื้อมานานซื้อมาเป็น คิดว่าน่าจะเกินปี แล้วใช้ไปครั้งหนึ่งแล้วไม่ค่อยชอบก็เลยไม่ใช้แล้วตอนนี้มีคนเอาวนกลับมารีวิวอีกก็เลยลองหยิบมาใช้ดิมันเป็นยังไงให้โอกาสน้องอีกครั้งหนึ่ง ไม่งั้นก็อยู่เนี่ยแหละ ไม่ทิ้งด้วยนะ เพราะว่ามันใหม่มากใช้ไปครั้งเดียวจริงๆ แล้วรู้สึกทาแล้วลิปมัน แห้งๆอ่ะไม่ค่อยชอบ แล้วก็พอมาใช้ใหม่ก็ดีโอเค เอาว่าจะกันคิ้วลืมเลย ข้างมาไปแค่ซื้อของ จริงๆถ้าเป็นคน ไม่รู้ดิ คนทั่วไปเขาอาจจะไม่แต่งหน้าไปก็ได้นะ ไปแค่ซื้อกับข้าวแค่นี้ ทำไมเดี๋ยวนี้ทารองพื้นแล้วมันไม่เนียนวะ ไม่เข้าใจเกิดอะไรขึ้น อ๋อ หรืออีครีมตัวนี้มันไม่เข้ากับรองพื้นก็ไม่รู้อะ เป็นได้นะ เพราะว่า เนี่ยเพิ่งมีปัญหาตอนที่มาใช้ครีมตัวนี้ เออว่ะ เพิ่งสังเกต เป็นคราบสนั่น ไม่เป็นไรเราสวยไกลๆเนาะไกลๆแบบนี้ เป็นคราบสนั่นเหมือนกัน อุ้ย คลิปที่ลงไปมีคนชมเรื่องแต่งหน้าเข้ามาเยอะเลยนะขอบคุณนะคะจริงคลิปที่แต่งหน้าก็มีหลายคลิปอยู่เหมือนกันนะแต่โดยมากจะมีเวลาถ่ายคลิปแต่งหน้าโดยมากจะเป็นแต่งไปทำงานไงมันก็เลยจะแต่งน้อยๆมันไม่เหมือนเวลาเราแต่งออกไปข้างนอกเนาะแต่งไปทำงานบางทีมัสคาร่าก็ไม่ได้ปัด แล้วก็ ตาก็อาจจะไม่ได้แต่งเยอะแต่งสีเดียว อยากได้ที่กันคิ้วไฟฟ้าของ Panasonic หรือเปล่า หรือของ Philips อะไรสักอย่างเดี๋ยวว่าจะซื้อ แต่ไม่รู้แบบไหนดีมันมีขายสองแบบแบบที่เป็น ด้ามสีม่วงกับแบบสีขาวเนาะไม่รู้จะเอาแบบไหนมีใครเคยใช้บ้างไหม ที่มันเป็นไฟฟ้า อยากรู้ว่าดีเปล่าเห็นช่างแต่งหน้าเขาใช้กันนะ ดูคลิปใครมาสักคนหนึ่งคลิปที่ คุณเจี๊ยบโสภิตนภาหรือเปล่าที่กำลังกินข้าวแล้วก็มีช่างมาขอกันคิ้วอะ แล้วก็เนี่ยแหละใช้เครื่องกันคิ้วไฟฟ้าอุ้ยหางยาวมาก ใช้เครื่องกันคิ้วไฟฟ้านี่แหละก็เลยสนใจน่าซื้อว่ะ แล้วก็ใช้อันนี้ กาว ทาคิ้วของ NYX ที่ใช้ครั้งล่าสุดไม่ค่อยชอบนะเพราะว่ารู้สึกว่ามัน ขาวๆหรือเป็นเพราะว่าแป้งติดคิ้วเราเยอะเกินไปก็ไม่รู้ แต่ว่าเหมือนพอใช้แล้วเราต้องไปใช้อีมัสคาร่าคิ้วทับอะ ซึ่งจริงเราควรซื้อแบบสีๆมามีสีๆขายด้วยแต่ว่าเราไม่ได้เอามาแล้วอันนี้เราเอาแบบใสมา ก็สะดุ้งอยู่นะ ในกล้องไม่เห็นเลย ปัดแก้ม สี Pillow Talk แล้วก็วันนี้ทาตาง่ายๆด้วย Pillow Talk Dream กากเพชรของมันนะ นี่สีมันจะออกเป็น สีแบบ rose gold เข้มๆผสมน้ำตาลอะ สวยดี ที่มีคนถามมาคือแบบนี้นะเราพยายามดูชื่อสีแล้วมันไม่เห็นอะ หรือเบอร์เลขตรงนี้คือชื่อสีก็ไม่รู้นะ ทุกคนลองไปหาซื้อดูนะ มีคนถามมาหลายครั้ง ตอนนั้นไปกินข้าวกินก๋วยเตี๋ยวร้านพี่ที่รู้จักกันที่ทูบิงเกนพี่คนที่เขาทำงานที่เราก็ถามว่าใช้ อายแชโดว์ของอะไรอะไรเงี้ย ก็บอกเขาไม่ได้เพราะมันเป็นอย่างเงี้ย เป็นตลับเดียวแบบนี้เล็กๆอย่างนี้นะ คือสีเราชอบเลยมันเป็น rose gold แบบเนี้ยทองทอง สวยนะ แล้วมันก็จะเป็นแบบกากเพชรกากเพชรอะ ดี แต่งง่ายด้วย ทาแบบ ทรงๆเด็ดๆก็สวยแล้ว อันนี้ก็สวยนะ แต่ไม่ค่อยได้ใช้ เพราะว่า แพง แพงแล้วก็เลยกลัวหมด ก็เลยไม่ใช้ แปลกไหม จริงแล้วไม่ดีนะ ควรจะรีบใช้ให้มันหมดซะก่อนที่มันจะหมดอายุ แต่เห็น Charlotte Tilbury ออก palette ใหม่มานี่ ที่เป็น9ช่องอ่ะ ก็น่าซื้อแต่ว่าตลับมันดูไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ ตลับเป็นฝาใสๆเหมือนของพวก 3CE หรือไม่ก็ของพวก เมลินดาอะไรแบบเนี้ย มาสคาร่านี่คือ ใครชอบไม่รู้นะ เราไม่ชอบเลยอ่ะ อันเนี้ย Sky High คือมันเลอะง่ายสำหรับเรา ทั้งๆที่เราไม่ใช่คนตามมันใช้อะไรไม่เคยเลอะเลยนะ แต่อีนี่เลอะ แปลกมาก แต่ว่าซื้อมาแล้วเนาะ เราซื้อมาเยอะด้วยนะ ซื้อตุนด้วยนะ 2-3 อันนะ เป็นประสาท ซื้อมาลองก่อนอันหนึ่ง แล้วตอนนี้ก็ไม่ค่อยได้ใช้ ไม่รู้ว่าชอบหรือไม่ชอบ ก็คิดว่ามัสคาร่าคงเหมือนมัสคาร่าแหละมั้ง มันจะเลวร้ายได้สักแค่ไหนเชียวอะไรเงี้ย เพราะว่าปกติก็ไม่มีปัญหาอะไรใช้มิสทีนอะไรก็ยัง ไม่มีปัญหานะ ตาไม่เคยเลอะ ตลาดนัดอะไรก็ไม่เคย มีปัญหา แต่นี้รู้สึกว่าเลอะ แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยววันนี้ใช้ เพราะว่าใช้หน้าไม่นาน แต่ถ้าแต่งไปทำงานอะไรเงี้ย ไม่เลิศ แต่งไปทำงานนี่ไม่ได้เลย เลยอ่ะ ไม่ได้เลยอ่ะ ตัวจริงมันแก้มแดงนะ แต่ในกล้องทำไมมันไม่แดงเลย แต่นึกออกแหละ รองพื้นเป็นขุยเพราะว่าครีมตัวนั้นแน่เลย อาจจะเป็นเพราะว่าเราไม่ได้ทาแล้วทิ้งไว้ให้มันแห้งด้วยแหละ เพราะว่า รู้สึกว่าเวลาผิวแห้งๆครีมมันแห้งแล้วอย่างเงี้ยเหมือนมันเกลี่ยรองพื้นยาก ก็อยากจะเอาเนื้อมันช่วยเกลี่ยรองพื้นเนาะ สรุปคือเอา ทำให้รองพื้นมันขุยอีก มาสคาร่านี้ก็ไม่ดี นี่ของอะไร Benefit เนี่ย เลวร้ายมากอันนี้ ใช้แล้ว เลอะเทอะเปอะปะ ตาเป็นแพนด้าทั้งที่เป็นของแพงนะ แต่ว่าอันนี้ไม่ได้ซื้อมาอันนี้ได้แถมมาตอนซื้อ ไพรเมอร์ ได้แถมมา ได้แถมก็เลยแทนที่ของแถมจะทำอุ๊ย ดีจังเลยฉันจะต้องไปซื้ออันนี้มาใช้แล้วสรุปคือของแถมทำให้รู้ว่าอ๋อไม่ดีเลย ไม่ควรจะซื้อมาใช้อีก น้องแห้งแล้วเหรอเนี่ยมัสคาร่าใช้ไม่กี่ครั้งเอง มันจะปัดขนตาล่างเลิศอยู่นะ ขนตายาวแล้วก็ เป็นช่อสวยแต่ว่าปัญหามันคือ มันเลอะไง สวยแค่ไหนถ้ามันเลอะสุดท้ายก็ ไม่เลิศเพราะว่าเลอะนี่แหละ ช่วงหลังจะเห็นใส่เสื้อตัวนี้บ่อยกับอีกตัวนึงที่เป็นสีน้ำตาลเนาะ คือยังไม่ได้ซักใส่ซ้ำเพราะว่าเวลาออกไปข้างนอกเหมือนเคยบอกไปหลายครั้งแล้วเนาะ ว่าเราแบบ ออกไปแป๊บเดียวอะ แล้วเสื้อมันตัวใหญ่เห็นปะมันหนาซักทีก็กินที่เครื่องซักผ้า ซักทีได้ไม่กี่ตัวหรอก เต็ม เครื่องซักผ้าเต็ม มีคนบอกนะเคยได้ยินหลายทีแล้วว่าอะไรนะเกี่ยวกับพยาบาลนี่แหละว่า ถ้าทำไม่ได้ก็ลาออกไป อะไรเงี้ยไม่ต้องอยู่ทำไมให้คนอื่นที่เขาทำได้มาทำนะ คือคนลาออกเยอะอยู่นะ เราก็คนหนึ่งที่ลาออกจากระบบมาแล้วมาอยู่นี่นะเพราะว่า รับไม่ได้หลายอย่าง ลาออกจากข้าราชการมาด้วยนะไม่ได้ลาออกจากระบบธรรมดา นี่ทาลิปคิโกะเนาะ เอ้าทำไมวันนี้ไม่ค่อยติดหรือปากมันเกิน เมื่อกี้ไม่ได้ซับลิปมันออกก่อนเลยนะจริงๆสายควรจะซับออก เอาเลอะไปหน่อยถึงไหนแล้ว ก็รอให้มันแห้งก่อนนะทุกคนแล้วค่อยทาอีกฝั่งนึง ระหว่างนี้ก็มาทำผมกันเถอะ วันนี้ต้องทำผมนะเพราะผมไม่ได้สระแล้วมัดมาหลายวันดูสภาพหัว เรามีอันนี้มานำเสนอทุกคน คือเราซื้อเจลทำผมมาใช่ปะ มีเจลอยู่ที่บ้านแล้ว แล้วตอนนี้ก็ อยากลองทำแบบเกลี่ยๆข้างหน้าแล้วมันไม่ได้ หมายถึงว่าเกลี่ยลูกผมมาข้างหน้าอย่างเงี้ย เราก็เลยไปซื้อ หลอดมัสคาร่าแบบนี้มานะ ไม่แพง 3 อันประมาณไม่ถึงยูโรอ่ะ 3 อัน 30 บาท แล้วเราอันละ 10 บาทมั้ง ก็มาใส่นะ แล้วก็เดี๋ยวจะ มาลองใช้ดูเนาะ คิดว่าน่าจะดีอยู่ น่าจะ work อยู่ เห็นผมงอก เห็นผมงอกไหมทุกคน คนเห็นผมงอกของฉันหรือเปล่า เทียบกับผมดำ มันสั้นเพราะเคยถอนไปแล้ว แล้วมันก็ขึ้นมาอีก เดี๋ยวมันคงขึ้นมาอีกมั้ง แต่มันอยู่ตรงกลางพอดีเลยไง Hallo?
Du? Na, was machst du denn?
Fertig machen für Einkaufen.
Ach so, willst du noch einkaufen?
Ja.
Was brauchst du noch?
Eier.
Ach so.
เราปิดเสียงพูดนะ แล้วก็คุยกับแฟน แฟนชอบเมามอยเรื่องที่ทำงาน เราก็เลยปิดเสียงแล้วก็มาพากย์เสียงเอานะคะ นี่เราเอาเจลที่เราใส่กระปุกไว้เนี่ยมาทำผมนะ ก็เลิศอยู่นะ ดีเลยนะ ถ้าเกิดใครมีเจลอยู่ที่บ้านแล้วก็ซื้อหลอดมาสคาร่าแบบนี้มาใช้ก็ดีนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดใครไม่มีมันมีขายสำเร็จนะ แต่ว่าอย่างนี้ก็ประหยัดดีมันถูกนะ ก็มาใส่เอง แต่ว่ามันก็ใส่ขวดยากนิดนึง เพราะว่าปากหลอดมาสคาร่ามันเล็กอะ แต่รวมๆแล้วก็คือเลิศนะ แล้วก็ทาลิปอีกด้านหนึ่งนะคะ สีในกล้องเนี่ยมันอาจจะเพี้ยนเนาะ ไม่เหมือนของจริงเท่าไหร่นะ ถ้าเกิดใครอยากลองแต่งตามอะไรเงี้ย ก็ไปลองที่ร้านก่อนนะคะ จะได้ไม่เสียใจเนาะ จะได้ชอบ สีที่เราใช้นี่คือสีเบอร์ 103 นะคะ แต่ว่าเห็นรีวิวของคนอื่นบางทีเบอร์อะไรนะ 130 อะไรก็สวยนะ ทุกคนไปลองดูนะคะ บ๊ายบาย